สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มุมความสุขจูนนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้กันนะคะ วันนี้ดอกไม้สีสันสดใสนะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ดอกไม้ก็จะเริ่มแข่งกันออกดอกแล้วค่ะ และเรามารู้จักต้นนี้กันเลยนะคะ ดอกแดงเศรษฐีนะคะ ชื่อเขาก็เป็นมงคลเลยนะคะ สีสันสดใสมากค่ะ ต้อนรับฤดูหนาวกันเลยนะคะ ดูสีของเขานะคะเพื่อนๆ สีชมพูแดงเข้มนะคะ มีเกสรสีขาวตรงกลางประมาณห้า ห้าดอกสีขาวๆนะคะ ห้าเส้นเกสร แล้วก็จะมีเกสรเส้นยาวอยู่เส้นหนึ่งค่ะ จะเป็นสีม่วงนะคะ อยู่ตรงกลางดอกเลยนะคะเพื่อนๆ สวยแปลกตามากเลยค่ะ และลักษณะดอกตูมของเขานะคะ ก็จะเป็นเม็ดกลมๆเล็กๆนะคะ เป็นช่ออยู่ปลายกิ่งนะคะ แล้วก็ดอกวัยรุ่นหน่อยนะคะ ก็จะเป็นเกลียวคล้ายๆกับดอกตูม เกลียวยาวๆนะคะ เมื่อเขาบานแล้วก็จะเป็นสีชมพูเหมือนที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นี่แหละค่ะ นี่คือเมื่อบานเต็มที่นะคะ ก็จะเป็นแดงชมพูเข้มนะคะ คล้ายๆอมม่วงนะคะ แต่สวยงามมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบไม้ทนแดดนะคะ บ้านใครที่ชอบปลูกทนแดดได้นะคะ ชอบปลูกไม้ทนแดดนะคะ ลองหาต้นนี้มาปลูกกันเลยนะคะ ต้นดอกแดงเศรษฐีนะคะ เลี้ยงง่ายโตไวนะคะ ออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ และหากเพื่อนๆชอบดอกไม้สีนี้นะคะ สีชมพูเข้มนะคะ ก็ลองหาต้นนี้เลยค่ะ ดอกแดงเศรษฐีนะคะ เป็นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่น่าปลูกเช่นกันค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากมากนะคะ ปลูกไว้นะคะ รดน้ำแค่วันละครั้งนะคะ เขาทนแดดได้ดีเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราชื่นชอบไม้ทนแดดนะคะ ถ้าบ้านใครไม่มีร่มนะคะ แล้วเจอแดดตลอดนะคะ ต้นนี้เลยค่ะ จะช่วยให้บ้านเรามีสีสันสดใส และยังเป็นมงคลกับบ้านด้วยนะคะ ดอกดวงเศรษฐีค่ะ และมุมความสุขนะคะ ก็จะพยายามหาดอกไม้ต้นไม้นะคะ ที่เพื่อนๆชื่นชอบนะคะ มาฝากกันนะคะ เผื่อคนรักต้นไม้นะคะ จะได้หามาปลูกกันนะคะ นึกไม่ออกว่าจะปลูกอะไรดี ลองมาดูคลิปของมุมความสุขดูนะคะ จะเจอต้นไม้ดอกไม้สวยๆมากมายเลยค่ะ และคลิปนี้นะคะ ก็คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ สำหรับคนชื่นชอบต้นไม้นะคะ และก็ชอบไม้ทนแดดนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ